ครับ สิพามาเบิ่งเพิ่น ต่อท่อ ดูดทรายนะครับ ใส่แมคโครเป็นตัวยก ทุ่นแรงซอยนะครับ ต่อท่อให้ยาวกว่าเก่า ปลดเสือกก่อนปลดเสือกก่อน เสือกเรือตึง เสือกท้ายเรือตึง ปลดเสือกก่อน เนี่ยเสือกเรือตึงครับ นะครับท่อตัวนี้ส่งไป ขึ้นเทิง ตะแกรงกองทรายนะครับอยู่ข้างบนนะครับ เทิงก็จะมีบ่อ ทรายลงนะครับอยู่พุ่น วันนี้คือทำการต่อท่อ ให้ท่อเรือ ยาวออกไปอีกนะครับเพราะว่า แถวตรงนี้ทรายจะหมดแล้วเราต้องต่อท่อหา ต่อท่อออกไปหานะครับ ใส่แมคโครโคมาสุ รุ่น5เป็นตัว ผ้ายกท่อลงมานี่นะครับนี่คือท่ออ่อน ท่ออ่อนตัวนี้นะครับ ท่ออ่อนตัวนี้ ก็จะไปต่อกับ ปลายตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ช่วงระหว่างอยู่น้ำนะครับท่ออ่อน ท่ออ่อนคือตัวนี้นะครับเนาะนี่ตัวนี้ มันจะว่างอยู่ช่วง บนบก กับระหว่างน้ำ เพื่อเป็นตัวโค้งหาทรายนะครับเป็นตัวโค้ง เฮ็ดให้เรือมันโค้งได้ปรับ ไปหาทิศทางนั้นทิศทางนี้ได้นะครับ นี่ครับ คือ การต่อท่อดูดทรายนะครับ
เอาลงสามสี่ทอนเนี่ยสองทอนนี่ละ เดี๋ยวมันสิไหลลงไปบนนะ
ตรงต่อตรงนี้นะครับมันจะมี หูสลับ ใส่น็อตขัน ประมาณ 6-7 หู นะครับแล้วก็มี ประเจน นะครับสำหรับว่าให้น้ำซึมออกหลาย กันว่าให้ มันหัวนะครับ ตรงนี้นะครับ ใส่ประกบกัน ซึ่งตอนนี้ กำลังเอาท่อดูดหัวดูดขึ้นนะครับ คือหัวดูดอยู่ตรงนี้นะครับเอาหัวดูดขึ้นเพื่อที่จะให้เรือขยับได้นะครับ เอาไหมเอาไหม ยกขึ้นยกขึ้น เอาลงเอาลง คือตามเถอะมันไอ้เช่น คือตามเถอะวะ มันตามไหม
ห้องวะ
ตามอยู่
เอาแต่ห้องก็ได้เอา
เอาห้องเอาห้องเอาห้องนี้บันเอาขวานห้อง
โอ้ยไม่มันบ่พอขันมาได้หรอกครับนั่น
เอาข้างกันเลยนี่บันเออเอาข้างกันเลย เอาพ่อจะสูงไหล นั่นแหละเอา
ออกเลยพยาบาลเจ้าออก เอาขีดห้องไว้ก็ได้ตัว
ฉีดห้องไป <laughs> โอ้ เนี่ยนอนเอาฉีดห้องไป ขึ้นมาขึ้นมา ไม่เอกไม่เอก ขึ้นไม่เอก ขึ้นไปอีก
อีก
เอกไม่สิขันเอามาเถอะขึ้นไปอีก
ขันน็อตบ่ได้อีก
เอาลงเอาลงเอาลง เอาลงเอาลง คือจะไปคำพุ่นเนี่ยยี่บานเอาไหมพี่ไหม เอาลงพี่เอาลงพี่อีกเอาลงอีก มันสูงเกิน เอาลงอีกลงอีก เอาพี่เอาพี่เอาพี่
ลง
เอาลงเอาลง
โอ้
เอาพ่อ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  เอาไปคล้องท่อยางครับมันเนี่ย ใส่สเตย์นะครับ เอาลงอีกเอาลงอีก ใจเย็นเดี๋ยวมาเล่า <laughs> เดี๋ยวท่อยางใส่สเตย์นะครับเป็นตัว ของท่อนะครับสเตย์ตัวนี้มันครับ รับน้ำหนักได้หลายเติบอยู่ ใส่มาหลายปีแล้วครับตัวนี้ นะครับ
เอาทักไหนล่ะ
เอากลางเลยก็ได้กลางเลยเฮ้ยเจ้าให้เรายกถอยหลังก่อน ใส่มันกลางนั่นแหละ เอายกขึ้น
ออกออก
ตีเจ้าดิ นี่ครับต่อไปจะเป็นการเอาท่ออ่อนนะครับไปใส่กับท่อแข็ง นี่บานไปยกหัวคุณขึ้นที่เท้าเนี่ย นี่บานจะยกหัวคุณขึ้นที่เท้าเนี่ย เอาขาไปคุณยกขึ้นให้ซอยเล่าเนี่ย ยกหัวนั่นขึ้น
จับ
เอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อนยี่บานเอาขึ้น
โอ้ มันแม่นจัง โอ้ยยกขึ้นแฮงมันบ่ไหวเด้
ขึ้นดียกขึ้นดี
ยกเลย
ยกขึ้นดี ยืดแขนยืดแขนยืดมือออก มายี่บาน เอาลงเอาลง พอดีเป๊ะ เอาลงก่อนเอาลงก่อน มันนี่มันยกตัวนี้มาที่บ้านเอาออก เอาสเตย์ออกเลย นี่นะครับ สิเอา ท่ออ่อนนะครับ เชื่อมกับ ท่อแข็งนะครับ จะไปหาเรือ นะครับ นี่ครับวิธีการต่อ
เข้าบ้านก็สิบ่ได้เข้าบ้านเลยไปหม้องอื่นซะจังย้านโควิด
พูดเหนือไปทางเสียงเหนือ
ใครดอกผู้มีเถียงนาส่วนตัวอยู่
เลยก็ได้ ปลาหน่อยขึ้นนะพยาบาลเงินดอนเดือน